โอเคก็ครับตอนนี้มัน นี้มันก็ และตอนนี้ผมก็ชนะไปแล้วนะครับเพราะผมคิดว่าผมไม่อาจจะนี้ คือผมก็พูดหลายรอบแล้วแต่ว่าผมไม่ใช่เพื่อนมัน โอเคครับ คือเมื่อกี้ผมไปดูหน้าต่างเฉยๆว่ามีอะไรไหม แล้วผมจะไปดูทำไมวะ ไม่ต้องมาสนใจหรอก ซึ่งแมปนี้ก็จะเป็นแมปสนามรบทั่วๆไป เดี๋ยวแล้วทำไมมันเป็นสีดำอะ ผมไม่สังเกตว่ามันเป็นสีดำ ใช่ไหมผม เดี๋ยวเขาเป็นสีขาว กลายเป็นสีขาว ผมจะให้พวกคุณดูผมคอมโบ ผมจะตัดตอนที่ผมไปถึงตรงนั้นเลย โอเค ตอนนี้ก็มาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะให้พวกคุณดูผมคอมโบต่อได้เลย ส่วนคนที่เป็นเพื่อนผมเนี่ยชื่อว่าเปอร์หนึ่งที่ดูคลิปนี้อยู่ กดไลค์ให้ด้วย โอเค โอเค เดี๋ยวต่อเลย คือคลิปอาจจะมีแหลกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า เครื่องผมมันรับแบบนี้ไม่ได้ คือเดี๋ยวผมจะไปถ่าย Blox Fruits ต่อนะ ตอนนี้ผมจะถ่าย ในแมปสนามรบในตำนานให้พวกคุณดูนะ ซึ่งในแมปนี้ผมจะพาทุกคนในเซิร์ฟด้วย แต่อันนี้เอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนที่ผมถ่าย Blox Fruits เสร็จ ไม่ได้ ทุกคน เห็นแบบผมไหม นี่แหละทุกคนมันสุดแล้ว คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะ โอเค เราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ผมขอคนละ คือคลิปนี้ผมขอให้ถึงประมาณ 10 ไลค์ก็ยังดีนะ เพราะว่าคือแบบผมปวดแขน ช่วย กดไลค์คลิปนี้ให้ผมถึงประมาณ 10 ไลค์ก็ยังดีนะฮะ เพราะว่า เพื่อเป็นการ ช่วยให้แขนผมดีขึ้น โอเคครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ